สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ บ้านแม่สาวิตรีนะคะ บ้านหลังข้างล่างนี้นะคะ เรา
นี่นะครับ บ้านข้างล่างบ้านไม้ของแม่สานะครับ
ใช่ค่ะ อยู่ที่เลี้ยงแพะเขานะคะ เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ
นี่
มาแฝก หญ้าต้นผักหวานนะคะ ก็เลยแวะเข้ามาดูแพะนะคะ
ใช่
แม่เพิ่งกลับไปเมื่อกี้นี่เองมาให้อาหารนะคะ
แพะนะครับแพะ อันนี้ก็พออันนี้พี่น้อง
เขาก็ยัง ดูดิ
สุนัขของแม่สานะครับ
เจ้าข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว ตกเหนียวข้าวเหนียว แม่ โอ้กินอย่างน่าอร่อยอร่อย
ดันนะ
กินอย่างน่าอร่อยอร่อยเลยพี่น้อง
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว ผมขี้เล่นมากเลย เอ๊ะ หาแม่ เอ๊ะเอาไปเถอะ เอ๊ะ
ข้าวเหนียว
ไม่มีกี่ตัวตัว
หกตัว
มีหกตัวคอกนี้สอง
ข้อนี้หนึ่ง
ทำไมแยกหนึ่งวะ
ตัวแม่
ตัวเมีย โอ้พี่น้องตัวเมียจะตัวแยกเป็นตัวเดียวเด้อคอกละตัว
ไม่ใช่อันนั้นตัวผู้
เฮ้ อ้าว ไหนบอกว่าตัว
อันนี้มันมีตัวเล็กไงเขาก็เลย
อ๋อ
สงสัยน่าจะเป็นลูกตัวนี้
โทษทีครับพูดผิด
ตัวนี้น่าจะเป็นลูกตัวนี้เนาะ
อ๋อตัวนั้นตัวเมียเป็นนมมันมีนม
น่ารักเนี่ย น่ารักมากเลย ข้าวเหนียว
เอ๊ะ
เหนียว เดี๋ยวขังไว้อยู่ห้างแพะเลย
เสียบอ อร่อยไหม
ข้าวเหนียว
นี่นะครับก็วันนี้ก็มา
ไปลง
ดูแพะของแม่สานะครับ
มาเยอะ มาเยอะ
แม่ <laughs> หน้าตาน่ารักเลยเชียว ครับเดี๋ยวไปดูตอนเอาหน่อไม้นะครับ นี่นะครับเราก็ได้มาถึงตอนหน่อไม้แล้วนะครับ ก็ไม่ไกลนะครับจากแม่บ้านแม่สาเป็นตีบ้านไม้นะครับ หลังนี้ เราก็ต้องหาดูก่อนนะครับ ทีแรกก็ ไม่ใช่ว่ามาสับเอาสับเอาไม่ใช่เด้อ ก็ต้องหากันบ้างเห็นไหม
ยังไม่เจอ
ยังไม่เจอหาก่อนเนาะ เห็นบ่ ลุ้นพี่น้องลุ้น
นี่เห็นไหมพี่น้อง
โอ้ หน่องามๆ พี่น้อง หน่องามงาม ต้มหน่อไม้นะครับ ขออนุญาตแม่สาแล้วนะครับ ขออนุญาตแม่สาแล้วเด้อ มาหาหน่อไม้ มาสับหญ้าบ้านแม่สานะครับ หญ้าต้นผักหวานนะครับ แม่สา
หญ้านะคะ
จ้างนะครับ แม่สาจ้างให้มาดาหญ้านะครับ ก็มานะครับ ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆ
มันก็ยังออกไม่เยอะนะคะ แต่ก็พอได้กินอยู่เด้อ
พอได้กินพี่น้อง พอได้กิน นี่ก็
พอดีแม่สาก็อยากกินแกงด้วยนะคะ
ฮะ แม่สาก็อยากแกงด้วย
ใช่ แม่สาอยากกินแกงด้วย
โอ้ ตามไปพี่น้องนะ เก็บแกงหน่อไม้พี่น้อง เอาให้แจกจ่ายเลย
ก็จะแกงให้ดูนะคะ
เนี่ย ก็ต้องหากันก่อนนะครับ นี่ก็แกงให้แม่สากินด้วย แกงหน่อไม้ไร่
เราก็อยากได้หน่อขาวๆ มันเนาะ
แม่น หน่อสูงหลายเขาก็บ่เอาพี่น้อง เอาหน่อขาวๆ มันจึงสิแซ่บพี่น้อง ป่าหน่อไม้ริมห้วย ริมห้วยทราย นี่ อันนี้ก็หน่อไม้อย่างนี้นี่ พี่น้อง เห็นบ่ ยอดหน่อไม้ไร่
เก็บเลย จะพอดีเลยนะคะ หน่องามเลยค่ะ
หน่องามพี่น้อง
ขาวๆ โอ้
ไหน เห็นไหม เอา
เนี่ย จนสูงแล้ว
เอา สูงก็เอาบ่
เอา
ว่าเอาแต่หน่อขาวๆ ก็เอาหน่อสูง
ไม่ หน่อสูงมันใหญ่อยู่นี่
อ๋อ หน่อมันใหญ่อยู่เนาะ ถ้าหน่อเล็กเราก็ไม่เอา ครับ ลุ้นกันอีกครับ ติดตาม โอ้ นั่นก็หน่อไม้ ลาบ
เดี๋ยว ตามมาพี่น้อง ตามมา นี่แหละ โอ้ย หน่อไม้ เป็นหน่องามๆ เดียว
หลายหน่อแต่พี่น้องเนาะ แกงครับ ได้พอได้แกง พอได้แกง เสียงแพะก็แพะแพะ หน่อไม้ไร่นะครับ
โอ้ ฟังพี่น้อง
โอ้ หน่ออวบๆ พี่น้อง
ขาวๆ อวบเลยพี่น้องค่ะ
หน่ออวบ หน่ออวบ นั่นก็หน่อไม้ป่ะนะ
แม่น หน่อไม้ เดี๋ยวเราขอดู
นี่เราอยู่ในป่าหน่อไม้นะครับ เต็มไปด้วยป่าแล้วก็หน่อสูงนะหน่อไม้นะ มันสูงเกินพี่น้อง เห็นไหม ส่วนหน่อนี้นะมีเลย ใหญ่เหมือนกัน น่าจะใหญ่นะ
ใส่ก็ลงสับข้างล่าง
จุ๊บ โอ้ย
ใหญ่เหมือนกันค่ะ
ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ โอ้ หน่อคุณหน่อไม้เนาะ ข้างใน โอ้ ข้างในก็หน่อไม้
น่าจะไหม
นะครับ ติดตามครับ
กอนู้นยังไม่ได้ไปเอาเลย เดี๋ยวเราไปเอากอนู้นก่อนเนาะ
ยังเนาะ
เป็นอันนี้ขึ้น งามอยู่
โอ้ หน่อสูงหลาย
แหม
ถ้าเป็นหน้าแล้งนะ โอ้ย สูงๆ อันนี้ก็เอา
แซ่บ
แซ่บเหมือนกัน
แต่ก็ยังไม่ออกเยอะ เก็บซื้อเลย แต่ข้างล่างก็เจอ เห็นปะ
เห็น หน่อใหญ่ๆ มีใครเห็นไหมพี่น้อง
อะไรนะ ของตุ๊กนะ นี่ค่ะพี่น้อง
โอ้ ขาวๆ เลยพี่น้อง หน่อนี้ขาวๆ เลย น่าจะลึกนั่นน่ะ นี่เป็นหน่อขาวๆ
ว้าว พี่น้อง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้ย คักหลายพี่น้อง เก็บพี่น้อง เห็นปะ
ไม่มี ยังไม่ออก
นี่เสย
นี่เด้
โอ้ ก็ได้ ป๊า คักเลยพี่น้อง เออ ใหญ่ๆ พี่น้อง แม่นบ่
ว่าดินเปียกอะไร เปียกนี่มัน
สับเลย
เดี๋ยวให้ดูความยาว
โอ้ พี่น้อง
ว้าว เบิ่งนี่ มีหน่อข้างล่างด้วยตัว
โอ้ หน่อซ้อนพี่น้อง หน่อซ้อน
เกือบสับเลยนะนี่
มันซ้อนกัน
ดีนะที่ว่าจะขุดความยาวให้พี่ๆ ตรงนั้น พี่ป้าน้าอาดู ก็เลยเห็นหน่อข้างล่างด้วย แต่ยังสับไม่ได้ด้วยค่ะ ต้องสับหน่อแรกออกก่อนเนาะ นี่ มันขาวมากเลยพี่น้อง แทบจะเบิ่งบ่ออกเลยนี่
นี่ หน่อไม้บ่นะ เนี่ยคักแต่พี่น้อง
ที่แรกว่าจะสับตรงนี้เลยนี่ ถ้างั้นก็เละเลยแบบนั้น ปึ๊บ
ยุงหลาย
ไปเลยหนึ่งหน่อ
โอ้ย พี่น้องคักแท้
อ๋อ ดูหน่อนี้
นี่ หน่อยาวๆ ใหญ่ๆ จักหน่อ
สาม
โอ้ สี่หน่อไปแล้ว ก่อนนี้ก็พอแล้วมั้ง แค่แกงมันเยอะ นี่พี่น้อง หน่อบักใหญ่
มีมดลื่นนะ มีมดลื่น
อยู่ข้างในนี่พี่น้อง ดีนะเสียมยาว หน่อนั้นก็ มีแต่หน่อใหญ่ๆ นะพี่น้อง มุดเข้าไปเอาแล้วนี่ ครับจ้ะพี่น้อง
ปั๊มมันเลยนะคะ
หน่ออวบๆ เดี๋ยวเรารอตรงนี้นะครับ มันรก
ใช่ค่ะ
มันรกมาก
เดี๋ยวลงมารู้ที่บ้าน
ยุงเยอะเยอะ
หน่องามเลย
ยุงก็หลายหลายพี่น้อง
ยกให้พี่น้องดู
วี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  โอ้ ป้า หน่ออวบพี่น้อง มันอาจจะไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆ
เดี๋ยวก็ขึ้นไปให้ดูเนาะ
มีแต่หน่ออวบ ต้มก็คือสิแซ่บพี่น้อง
นี่จ้ะ ตัวนี้นะคะ
ขึ้นก่อนเด้อ ไปครับพี่น้อง ขึ้นก่อน แดดมาก ร้อนมาก นี่ก็คือบ้านแม่สานะครับ นี่คือสองแม่ลูกนะครับ สมัครละ สองแม่ลูก สองแม่ลูก แพะสองแม่ลูก แพะ เฮ้ย ตัวนี้คือบ่ายเว้ย เฮ้ย ทั้งสองตัวเลย นี่นะครับ ก็กลับมาก็ใบ้หน่อไม้นะครับ ปอกหน่อไม้
แต่มันสิว่าปอก
นั่นแหละ ใบ้ก็คือปอก ได้ โมเมนต์ใบ้แบะแบะแบะเลยพี่น้อง
เสียดายเลยค่ะ
โอ้ พอเขาสับแล้วเขาไม่เห็นมั้ง
เนาะ
มันลึกนะ เขาสับดูคือตัวสับ สับน่ะ เหมือนตัวสับ
เสียดายอุตส่าห์หน่อตั้งสวย
ก็สับ ทิ้งมันเน่าแล้วข้างใน
ใช่
หน่อใหม่ หน่อบืดประหยัด อันนี้ก็เพราะซ้ำนี่ก็อู้ใส่เครื่องพี่น้อง ใส่ผักนะครับ ไป
ใส่ยอดฟักทอง
แมน
เราก็จะให้ไปเก็บไอ้ ยอดชะอม
มีบ่
มีอยู่ ให้ตัวไปเก็บ นี่เราก็จะปอกมาสวยๆแล้วก็จะผ่าผ่าผ่านะคะ
นี่ ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็ผ่า
ใช่
ก็หลายหน่อยนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับติดตาม ก็ จะแกงให้ดูไหม แล้วก็ไปชมตอนแกงกันนะครับไปครับ
ยานาง
อ้าวมาแกงปะกันบัดทีนี้ ลืมทายให้เบิ้งเลยพี่น้อง
นี่นะคะ
ลืมแกงปะกันไหมเพิ่นนี่ก็ได้
เหลือแต่ใส่ผักด้วยค่ะเด้อ
ใส่ผักนะครับทีนี้
ก็เท่าที่
ใส่อะไรไปบ้างเนาะ
ก็ใส่ปลาร้ากับผงชูรสแค่นั้นแหละ
ปลาร้าผงชูรส
ก็น้ำใบยะนางน้ำข้าวเบื่อ
แมนแล้วก็พริกเนาะพริกตำใส่กับข้าวเบื่อ
ใช่ ก็รอมันเดือดแล้วก็จะใส่
มีอะไรบ้างเนาะนะ
ผักที่เราเตรียมไว้
ผักชะอมแล้วก็ผักฟักทอง
ยอดฟักทองแล้วก็เห็ดเข็มทองนะคะ
มีฟักทอง
ใช่เดี๋ยวก็รอเบิ่งตอน แล้วเนาะค่ะเนาะ
ติดตามครับ นี่นะครับพอทีนี้ก็ใส่ผักนะครับน้ำเดือดแล้ว
จะใส่ยอดฟักทอง
น้ำเดือดมาก
แล้วก็เห็ดเข็มทอง
โอ้หอมแล้วพี่น้อง หอมน้ำใบยะนางหอมหน่อไม้หอมเห็ด
ของปลาร้า
เนี่ยก็น้ำกันเท่านั้นแหละเข้ากัน ชะอมใส่ทีหลังเพื่อนเลยนะ
ปลาจะแซ่บแกงหน่อไม้ไร่พี่น้อง เพิ่งแกงครั้งแรกของปีได้หน่อไม้ไร่เนี่ย ผ่าโป๊ะๆเอาเลยนะคะ เราไม่ได้สับละเอียดเพื่อนหน่อไม้ไผ่เด้อค่ะเด้อ แซ่บพี่น้องบัดนี้นะเบิ้ง ใส่ลงไปแล้วก็ดูมีสีสันขึ้นมาแล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรารอให้ผักสุกเดี๋ยวเราค่อยชิมนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงอร่อยไหมนะคะ ไม่พออะไรเนาะ นะคะ
นี่เสร็จแล้วนะครับโอ้ยเห็ดเข็มทอง
เราก็จะตักใส่ถ้วยนะคะ
โอ้ย
เราชะอมอยากใส่แบบนี้นะคะ
ชะอมยอดชะอม ห้าวกินห้าวกินแล้วพี่น้องใบชะอมยอดชะอม ยอดชะอมอ่อนๆ แซ่บเวอร์เลยแล้ว
มันร้อนเลยค่ะเด้อ
หอมไหม
หอมมาก
หอมปลาแดกมากเลยสวัสดีค่ะ หอมปลาแดกมากค่ะ
อะไรคือปลาแดก่
นี
ปลาร้า
น้องปลาร้า
นี่ค่ะ นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปกินกันเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไปกกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายด้วย